สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านคะ มารับฟังกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม หรือ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง มีสิ่งดีๆเข้ามาไหม คาดหวังสิ่งใดจะสำเร็จหรือเปล่าคลิปนี้จะบอกการงานการเงินโชคลาภ และการทำบุญให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะทำยังไงหมู่อะไรจะปังทำยังไงแล้วจะโชคดีนั่นเองค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาว ราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ เป็นคนที่โดดเด่นละทำงานเก่งด้วย บูลุย การทำงานมีทุกรสชาติ มีทั้งงานแทรกงานเร่งงานด่วนมีทั้งงานที่ไม่อยากทำมีทั้งงานที่อึดอัดใจแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้ต้องฝืนทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศงานเหล่านี้ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอน และท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากไวใจร้อนปากกับใจตรงการพูดจาขวานผ่าซาก คิดจะพูดยังไงก็พูด ฉะนั้นขอเตือนเลยแล้วกันนะคะช่วงนี้ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง ซึ่งเกิดจากความใจร้อนหุนหันพลันแล่นของตัวท่านเองไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ นะคะ ให้ท่านใจเย็นลงบ้างมีสติทุกครั้งก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะแม้แต่การตัดสินใจถูกของท่านท่านก็จะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมแล้วค่อยตัดสินใจเพราะท่านเป็นคนที่คิดไว ทำเร็วนะคะคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บพูดปั๊บนะคะให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะเพราะมันจะส่งผลเสียกับตัวท่านแต่โดยภาพรวมแล้วในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าท่านทำงานได้นะคะทำงานได้ดีเลยล่ะคาดหวังสิ่งใดถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วท่านก็จะสมหวังนะคะจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านลงมือทำเป็นคนเก่งมีเสน่ห์มีไหวพริบ เป็นคนที่พลิกแพลงคำพูดได้เก่ง และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุขุมรอบคอบอ่าเป็นคนที่สุขุมนุ่มลุ่มลึก รู้เท่าทันความคิดของคนอื่นแต่ไม่แสดงออกฉลาดนะคะ แต่บางครั้งก็เป็นคนที่ผงผางนะ นึกจะพูดพูดเลยถ้าไม่ถูกใจจริงๆนะคะ ฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ งานเข้ามาเยอะท่านใดที่ทำงาน กลางคืนนะคะทำงานบริการต่างๆทุกรูปแบบค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และที่สำคัญบางท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ การทำงานจะต้องมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุม ระวังจะทำงานผิดพลาดเพราะความใจร้อน เพราะความที่ไม่เช็ค ตรวจเช็ค ไม่ตรวจทานส่งเลยนะคะ คิดว่านี่คืองานที่ทำประจำ ฉะนั้นนะคะ ท่านจะต้องทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมไม่ประมาท ระวังคำพูดและใจเย็นลงบ้าง นอกนั้นก็ถือว่างานของท่านนั้นออกมาดีเลยล่ะนะคะ รับมือกับงานต่างๆได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่างานนั้นไม่อยากทำ แต่เอาเข้าจริงๆ พอทำงานเสร็จโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมด้วยนะ และที่สำคัญ ผลงานออกมาถือว่าท่านเองก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจนะคะ เป็นงานที่ไม่อยากทำแต่ออกมาดีนั่นเองค่ะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงครึ่งเดือนหลังพยายาม หาวิธีการมาช่วยกระตุ้นยอดขายนิดนึงนะคะ อย่าขายแบบเดิมๆนะ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะเครียดเอาได้เลย อาจจะขายยากนิดนึงนะคะ ถ้าท่านกระตุ้นยอดขายลดแลกแจกแถม ท่านก็จะขายดีมากขึ้น เรื่องของการเงิน ท่านมีดวงได้ คือพูดได้ง่าย มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ มีดวงได้เงินปุบปับฉับพลันนะคะ ไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมา มีโอกาสได้เงินจากการลงทุนนะคะ ได้ผลกำไรจากการลงทุน มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าดูๆแล้วนะคะ เงินที่ท่านจะได้ในช่วงระยะเวลานี้หนึ่งจะมาจากการลงมือทำหรือว่าท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ พบไอเดียใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม บางท่านจะได้เงินจาก งานพิเศษ ได้เงินจากการแก้ไขปัญหาหรือว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน บางครั้งก็จะเป็นที่มาของรายรับที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นของท่านด้วย ฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ให้ช่วยนะคะ เพราะว่างานยากงานหินจะมีเข้ามา แต่พอท่านทำสำเร็จท่านจะได้มาซึ่งคำชม หรืออาจจะเป็นรายรับพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน การเงินยังอยู่ในช่วงของเงินหมุน เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับการ ใช้จ่ายในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายเป็นรายจ่ายแปลกๆเป็นรายจ่ายใหม่ๆที่จะเพิ่มเข้ามาแบบที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงระวังการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองและระมัดระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินจะช่วยเหลือใครในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องไม่ใจดีจนเกินไปนะคะระวังคนหลอกลวงระวังคนหลอกยืมเงินระวังคนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเพราะท่านเป็นคนหาแต่ว่าจะมีคนช่วยใช้เงินและมีดวงได้แก้ไขกับปัญหานะคะคือพูดได้ง่ายรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะท่านจะต้องไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเองนอกจากรายจ่ายประจำแล้วมันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันมีรายจ่ายใหม่ๆเพิ่มเข้ามามีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพด้วยอาจจะเป็นการดูแลบำรุงรักษาสุขภาพหรือว่าใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อยารักษาโรครักษาสุขภาพก็เป็นไปได้ นะคะมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาแน่นอนแต่ว่าจะมาจากเรื่องอะไรเท่านั้นเองและระมัดระวังจะขัดแย้งกับคนในครอบครัวกับคนใกล้ตัวเรื่องเงินเงินทองทองนะคะไม่ให้ยืมก็ว่าไม่ให้ยืมก็โกรธหรือบางครั้งนะคะทวงเงินแล้วโดนเขาว่ากลับมาเสียเสียหายหายนะคะเวลาเขามาเอาเงินก็เป็นของท่านแต่เวลาเขายืมไปแล้วเงินเป็นของเขาก็เหมือนเอ่อเท่ากับว่าโอ้โหเจ็บปวดหัวใจเวลาไปทวงฉะนั้นท่านจะต้องระวังข้อนี้ให้มากๆและระวังการซื้อของผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะระวังถูกหลอกถูกโกงระวังโดนพ่อค้าแม่ค้าเอาเปรียบนะคะได้สินค้าไม่ตรงปกได้อาหารที่ไม่อร่อยตรงตามที่รีวิวให้ระวังนะ อ่ะโดยภาพรวมแล้วมีโชคลาภด้านการเงินขาดเงินก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินแน่นอนค่ะแก้ไขปัญหาเรื่องเงินได้แต่ท่านใดที่คิดเอาไว้ว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไงก็อย่าเสี่ยงเยอะนะคะเสี่ยงแค่พอเบาๆเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีแต่ว่ายังไงก็ต้องขอย้ำว่าถ้าท่านไม่มีดวงยังไงก็ไม่ได้ให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่านะคะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะจะสำเร็จนะคะมีดวงได้เงินจากการพูดคุยต่อรองผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จค่ะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง นะคะสุขภาพช่วงนี้มีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะดูแลสุขภาพให้ดีๆนะในเรื่องของการทำบุญก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการ ทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลอาจจะเป็นการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะทำบุญเกี่ยวกับโรงทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะบริจาคโลหิตก็ได้บริจาคยารักษาโรคให้กับสถานที่ที่เขายังขาดแคลนนะคะบริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลก็ได้นะบริจาคโดยตรงเพราะว่าช่วงนี้ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่ การเงินติดลบนะคะ ถ้าท่านช่วยได้ก็ช่วยนะคะเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนี่คือการทำบุญแต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆค่ะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ